ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานม่วนซื่น
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
ครับเล่นเออคู่เล่ๆเพลงเพลงแสนแสบ
อืม
เขาสลินนันทนคร
ลอง
ร้องดีดี แสนแสบโอ้มันแสบน้ำทั้งดำเปียกความหักความไข่ มันใส่ใส่ใส่ธรรมชาติเขาเจ้าแต่งเพลงได้กิน
ข้องแสนแสบนี่ขุดตั้งแต่สมัยล้านสร้างไปเลยดรดิศร
โอ้ยเอาคนเล่ามาขุดตัวครับ
เอาคนลาวมาขุด
อันนี้คือแสนแสบคือความเจ็บปวดของคนคนเล่าที่ถูกกวดต้อนมา
ถูกต้อง
เป็นแสนแสบเป็นน้ำตาของคนล้านสร้างที่ถือศักดินาฟังพี่
อ่า
ไป
ไปกวนมาต้อนมา
กวดต้อนมา แสนแสบคือน้ำตา
เขาเขียนไว้เป็นประวัติศาสตร์เขาพวกนี้ดรดิศร เรื่องข้องแสนแสบนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่เด็กน้อยชั้นปสองปสามกว่าเด้ ว่าเขาถือขาถือตีตอนอยู่ข้องแสนแสบ เด็กน้อยชั้นปสองเนี่ยว่าฟังอยู่ประเทศลาว บนผู้อื่นเด้ นี่กันคู่เวียงกันอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าซอยคู่เวียงอย่างหนึ่งคือกัน อินทรีย์ชีวภาพ ผลิตจากเปลือก มังคุด แล้วสมุนไพร แล้วแนวมันที่มันสมที่สุด ไปขีดใส่หญ้าไปพ่นใส่หญ้า สามถึงห้ามือมองใดบ่ทันตายให้ไปฉีดพ่นตืมเพราะเนื่องจากหญ้าว่ามันหนาบ่คือกันฉีดกับ สารซอยดูดซึม มันสิดูดซึมกินมัดหญ้านี่ดูดอันเนี้ย ขวดนี้ก็ห้าร้อยขวดนี้ก็ร้อยเดียวเท่านั้นเองพี่น้องขีดใส่กันผสมกัน แล้วอีกอันนึงก็คือ เลือดแก้วนาโนครับ เลือดแก้วนาโน เม็ดละสามสิบบาท ขีดกับไบโอเทคนาโน ขีดใส่ใบพืชนี่มันจะเปิดปากใบตั้งแต่เวลาหกโมง ถึงบ่เกินสามโมงเช้าหรือสิบโมงเช้าบ่ายตั้งแต่บ่ายสาม หอดค่ำ มันเปิดเป็นย่ามได้ปากใบมัน
โอ้
ตาใบของพืชมันเป็นทั้งสั้น พืชนี่มันกินคืออย่างคนนี่แหละ มันก็กินทางดินกับกินทางใบ สองทาง สังเกตว่าเวลาน้ำฝนลงมานี่ มันจะมีออกซิเจนมันจะมีหยังเข้ามาหลายๆพืชมันจะงามกว่าน้ำหดธรรมดา
ครับ
มันเป็นจังสั้น
ครับ ครับผะหยาภาษิตมื้อนี้ขอเสนอผะหยาที่ว่าซากทีหางง้อเถ่าหมาพ่านเคยคว้า เรื่องเอ้ย ขั้นว่าถูกกินเนื้อ
คันว่าถูกกินเนื้อ
เผือเขาบ่ว่าง
เพื่อเขา บ่ว่าง
หมาเถ่านี่หางง้อกระสัง
อืม
คือว่าเคยเป็นหมาของหมาพ่าน
อ่า
หมาพ่านคือเอาพ่านนายพ่านเอาหมามาเลี้ยงไว้
อ่า
เพื่อให้ไปคุบกระแตคุบ
แม่นเถ่าบันไดก็ยังหาได้อยู่
เต่า เออก็ยังพอได้กินกินเนื้อแล้วครับ ก็ยังขึ้นถึงเอาไป
อ่า
ใจมันน่ะ
แต่ว่ามันดีเด้เพราะมันไปเห็นเนื้อแล้วบ่มันว่ามันขลาดไปกัดหลดเด้หมาพันธุ์นี่ มันสิเฮาส่งสัญญาณให้พานหูจักซะก่อน
คันมันอยู่ในโกนในหูเด้
ครับมันสิ
คันพ่อคันพ่อมันกัดได้ก็กัดอยู่เด้
มันก็กัดอยู่ แต่ว่าในขณะเดียวกันนี่ขันมันอยู่ทางนอกหรือมันอยู่ในโกนในหูมันสิเฮาเพื่อส่งสัญญาณให้เจ้าของ
ครับ
เออมันมันเต่ามามันแล่นมามันก็มันก็เฮา
อ่า
อันเต่านี่มันพ่อคุบบ่ได้แต่แล่นมันอยากแล่นหันจังหน่อย
ครับแต่ว่า
แล่นหันไปได้ก็สู่หมาบ่ได้
หมาพานเนี่ยคือว่าได้ฝึกได้แอบแล้ว
ถูกต้องครับ
เป็นผู้ซอยนายพานว่ากันไป
เป็นผู้ซอยนายพัน
คันนายพานที่ดีก็ต้องมีหมาที่ดี
ถูกต้อง
เพื่อไปใส่ดังใส่หยังดม
ครับ
นะครับติดตามสัตว์ทั้งเถื่อถึงยิ่งแล้วคนนายพานบ่กล้าเข้าไปหมาส่งหมาเข้าไปก่อนนี่มันตายบ่ตายหมูป่าเนี่ยขย้ำถึงยิ่งเนี่ยมันบ่หนีไปใส่ได้ครับ
อ่า อ่ามันสิจ้องกันคน
ขันยิ่งซ้ำมันบ่มันกระโจนใส่คนเลย
ถูกต้อง
ทั้งสี่จะปล่อยหมาไป
อืม
ครับอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบสมเทียบกันเท่าปันใดขันเคยกินมันก็อยากกินคือเก่านั่นละ
เออ
แม่นหางเท่าหมาเท่าเนี่ย
หางงอจนว่าหางงอแล้ว
หางง้อมันเห็นมันก็อยากไปสู่ไปส้นอยากไป
มันได้กิน
เป็นหมานายพรานคือเอานั่นละ
อืม
อันนี้ก็ได้ครับ
คือแต่เฮานี่ตัวเฒ่าไปได้ก็ยังอยากสมัครผู้แทนอยู่
โอ้ย
<laughs>
เอ้ยเพิ่นจะให้สมัครยังไงก็แล้วแต่เพิ่นนะครับเนาะครับมื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาครับสวัสดีครับ
ครับ
ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน